สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาดูช็อตเด็ด NBA กันอีกครั้งนะครับ และนี่เป็นลูกบิดของเจสันเททัม crossover หล่อๆแล้วยิงเลย นี่แหละพี่บี้สอนมา ได้บอลมาต้องยิงเลยไม่ต้องจ่ายเพื่อนแม่ตั้งแต่ไคลี่ออกไปจากทีมเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นจริงๆด้วยนะ ตอนความดุของเลบรอนพอซิงกิสทำบอลหลุดมือไปครับเลบรอนเจมส์ได้บอลมาลากมาผ่านไป1ผ่านไป2ดังเลยครับ เฮ้ยเลบรอนจ่ายแน่นอนจ่ายแน่นอนเขาแก่แล้วเขาไม่เล่นเองหรอก แก่เหรอ ตอนลูกจ่ายแกล้งล้มของโจเอมบีดบอลอยู่ในมือของเอมบีดครับ แล้วเขาพยายามที่จะหมุนขึ้นเอ้าแล้วเหมือนเขาล้มครับ แต่ว่ากลายเป็นจ่ายซะอย่างนั้นแล้วขึ้น reverse โดยเบนซิมมอน ดูครับลูกจ่ายครับลอดขาไปแล้วเบนซิมมอนขึ้นไปง่ายๆ ดีนะไม่จ่าย3แต้มไม่งั้นซิมมอนมันยิงไม่ลงแน่นอนเหลือเวลาอยู่2วินาทีซิกเซอร์ตามอยู่2แต้มโคกมา3คะแนนลงไป พาทีมซิกเซอร์ชนะไปเลยครับ มึงจะฉายซ้ำอะไรหลายมุมเนี่ยกูไม่รู้จะพากอะไรแล้วเนี่ยอ่ะยิง3แต้มลงครับพาทีมชนะ การ dunk อัดหน้าของคอลินเซ็กสตัน บอลอยู่ในมือของเควินเลิฟครับแล้วเซ็กตันข้ามเข้ามา dunk อัดหน้าจังหวะนี้โอ้โหเฮกันทั้งสนาม ตอนโดลิชยังบลาเจมส์ฮาร์เดนครับเจอกับทางด้านของไคลี่เออร์วิง cross เดียวหายเลยครับ แล้วจ่าย alley-oop ดิจิตอลดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอลนี่ไงหายเลยทีเดียว ครับพาสคาลได้บอลมองหาเพื่อนจ่ายมาที่เฟรดแวนวีดแล้ว cross โอ้ หายไปเลยครับแล้ว3คะแนนลูกนี้ลงด้วย crossover โอ้ยขาอ่อน แถวบ้านผมเรียกขาลอย ขาลอยแปลว่าขาไม่มีแรง เอาครับจ่ายบอลยัดเข้ามาวงในแล้วบอบบี้พอร์ทิสได้บอลหลอกหนึ่งที3คะแนน เย้ ที่ลูกนี้มันสวยก็คือบอบบี้พอร์ทิสเคยโดนทีมชิคาโกบูลนั้น trade ออกจากทีมนี่แหละครับ แล้วก็มายิงใส่ทีมที่ trade เขานั่นเองเอ้ยสะใจแคมบ้าวอลเกอร์ได้สกรีนเขาเจอกับยานิสแล้วพยายามจะไป crossover ยิง2คะแนนลงไปแล้ว เป็นยังไงล่ะ MVP อย่างนั้นเหรอเจอฉันยิงแสกหน้าเป็นยังไงล่ะไอ้หนู รัสเซลเวสต์บรูกบอกให้เพื่อนรอช้า แล้วตัวเองก็เล่นเร็วซะเองจ่ายบอลมาให้กับพีเจ ทักเกอร์ ขออีก assist เดียวขออีก assist เดียวคุณจะได้triple double แล้วจ่ายไป นั่นแหละพี่น้อง
Fourth in scoring and first in block shots. Underneath McGee, LeBron James.
อ้าวโทษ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 เมื่อกี้ลืมภาคเอาเลบรอนครับจ่ายลอดขาไปครับนี่ครับสมแล้วที่อยู่ในลีกมา 17 ปีเดียรอนฟ็อกดาวรุ่งของสคาเมนโตคิงครับทะลุข้าม 2 ไปวางลงเฉยครับ เชี่ยกูทำได้ไงวะ ดูภาพช้ากันอีกครั้งเนี่ยครับแม้แต่โดโนแวนมิเชลก็ยังงงครับว่ามันลงไปได้ยังไง เหลือเวลา 5 วินาทีบอลอยู่ในมือของเลบรอน 2 แต้มไม่เอามาที่เดนนี่กรีนหมดเวลาพอดีครับแล้วทีมเลเกอร์สามารถตีเสมอได้ มาดูไอ้หนุ่มขวัญใจมหาชนตอนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับลูก้าดอนชิช reverse ลงไปครับกับ double clutch ของเขาคำหน้าคำตารุ่นพี่กันเลยทีเดียว และงานนี้ครับการเล่นของฟิลาเดลเฟีย 76 เบนซิมอนให้มันรู้หน่อยครับว่าใครคือ draft อันดับที่ 1 ยิง 3 แต้มไม่ได้แต่ dunk เป็นโว้ย เจมส์ฮาร์เดนครับมากับการ crossover เลี้ยงลอดใครอีกแล้วแล้วเดินมาโอ้โหนี่ผมไม่ตั้งใจเลยนะเนี่ยผมพากไม่ถูกเลย จับตาดูไอ้หนุ่มคนนี้ให้ดีเพราะเขาเพิ่งจะอายุ 20 ปีแคมเรดิช กลับมาที่โตโรโตแรปเตอร์อีกครั้งบอลอยู่ในมือของไคลอรี่เหลือเวลาอยู่ 2 วินาทีเขาข้ามแล้ว reverse ลงไปครับต้องทำผลงานต้องทำผลงานเดี๋ยวแวนวิทมันแย่งตำแหน่งตัวจริง วอริเออร์ขึ้นนำขาดลอยเลยครับดิโจรัสเซลยิง 3 คะแนนไม่ลงเคอรี่เก็บ rebound จ่ายไขว้หลังกลับมาให้กับเพื่อนได้ครับแล้วบอลมาอยู่ที่เจโรรัสเซลอีกครั้งเขายังไม่กล้ายิงเลยจ่ายคืนมากับเคอรี่เคอรี่น่าจะโชว์ของแต่ว่ากราบคืนมาให้กับดีเอเจโรรัสเซลลง 3 แต้มอีกครั้งหนึ่งก็ลงไป โอ้โหนี่เป็นการเล่นที่ดูสนุกมากครับถึงแม้ว่าปีนี้พวกเขาจะไม่เข้าเพลย์ออฟเนี่ยมึงบูลลี่อีกแล้ว การต่อสู้กันของคนสูง 7 ฟุตวิสตาพอซินกิสครับยิงแสกหน้าทางด้านของแอนโทนีเดวิดครับเนี่ยมีแค่นี้แหละไฮไลท์มีแค่นี้แหละไม่ต้องอะไรมากหรอกอ่ะดูหลายๆมุมก็แล้วกันดูตัดมาหลายมุมอย่างกับหนังเฉินหลงเอาครับมาที่โจเอมบีดหลอกข้ามจังหวะนี้แล้ว slam อัดหน้าไปดิ มอแรนจ่ายเด้งพื้นให้เพื่อนแล้วลบลอนอย่าหวังว่าจะได้แต้มง่ายๆแล้วก็เป็นจังหวะสวนกลับของ LA Lakers ครับจบด้วยจังหวะแม็กจี้ นี่ครับบ็อกดานโนวิชครับจ่ายบอลให้กับเพื่อนยิง 3 แต้มแบบไขว้หลังโล่งๆ Give it to me และห่างหายไปนานครับกับไอเด็กกาวไม่ได้เมาแต่ตามันเป็นอย่างนั้นแบรนดอนอินแกรมข้ามไปที่ baseline แล้วยัดลงไป ตาผมเป็นอย่างนี้เองบอลอยู่ในมือของเดรเดฮันเตอร์ครับ rookie draft อันดับที่ 4 ปีนี้แล้ววามหลอกได้สวยแล้วครับแต่แบมอเดบาโยบล็อกสวยกว่าครับอย่าหวังว่าจะรอด กลับมาที่เลบรอนอีกครั้งเลบรอนเก็บ rebound แล้วโยนยาวมาที่เอเวอรี่แบรดลีย์ขึ้น 2 คะแนนลงไปลูกนี้ที่มันสวยเพราะว่าไปเตะขาคู่ต่อสู้ล้มนี่แหละดูครับเดริกไว้ครับหงายเลยครับ วิลบาตันลากเข้าไปปล่อย floater ไม่ลงครับแล้วมิลแซปพอมิลแซปครับตามมา tip dunk อัดหลังลูก้าเลยครับไอเด็กกระจอกไอเป็นโอกาสของนิวยอร์กนิกส์ได้บุกบ้างครับจังหวะนี้เอา cross หลุดมือเองครับโอ้โหแล้วเป็นอารอนกอร์ดอนครับที่มาโล่งๆระวังให้ดี ขึ้นมา dunk คนเดียวแบบนี้สบายสบายครับ เล่นพลาดเองแบบนี้ก็สมแล้วครับที่เป็นนิวยอร์กนิกส์ผม dunk อย่างสวยพี่ไม่คิดจะพากถึงผมบ้างเหรอ
31 seconds to play.
แบรดลีย์บิลเจอกับพีเจทักเกอร์ครับแต้มห่างอยู่1คะแนนแล้วแบรดลีย์บิลไหลเข้าไป reverse ได้ฟาวลงด้วยครับอีริกกอร์ดอนชูมือทำไมไม่เห็นทำอะไรเลย fadeaway block เหรอ กอร์ดอนเฮเวิร์ดได้บอลมาลากคู่มากับเจสันเททัมแล้ว slam ลงไปเลยครับนี่ครับตั้งแต่ไม่มีไคลี่เออร์วิงชีวิตพวกเขาก็ดีขึ้นแบบนี้นี่แหละ เดคโรสเห็นคนอยู่ตรงหน้า2คนไม่สนใจข้ามแล้ววางแบบสบายๆมุมบนครับ play นี้จริงๆไม่มีอะไรมากครับที่มันติดไฮไลท์เพราะว่าเขาไม่เจ็บนั่นเอง กลับมาที่บอสตันเซลติกอีกครั้งพวกเขานำอยู่10-7 แล้วจ่าย no look pass เจสันเททัมครับนี่ครับถึงแม้ว่าโคบี้จะบอกว่าห้ามจ่ายแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อฟังครับ คารูโซ steal เดนนี่กรีนอยู่ตรงหน้ามีเลบรอนตามมาเสริมแต่ว่าอ้าวโดน steal คืนครับแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยโดนทางด้านของซันโตนิโอสเปอร์สวนกลับทำไมมึงไม่จ่ายบอลเดนนี่กรีนว่าก็เมื่อกี้พี่เลบรอนเขาขอบอลนะพี่ แบบนี้ก็เรียบร้อย ไม่ต้องเถียงกันรัสเซลวิสบุกบอกว่าเดี๋ยวดูนี่การจ่ายที่แท้จริง เจมส์ฮาร์เดนครับตัดทะลุเข้ามาแล้ว dunk 2มือโดนฟาดที่หน้าด้วย อันนี้เป็นเกมระหว่าง Golden State Warriors กับ New Orleans Pelicans เป็นผู้เล่นหมายเลข1จ่ายให้กับผู้เล่นหมายเลข2ครับผมไม่รู้ชื่อเขาจริงๆครับเอาเป็นว่า dunk สวยมากแล้วกัน dunk สวยขนาดนี้ไม่รู้ชื่อได้ไงโจซอลิเดย์ได้สกรีนครับเล่นคู่กับจาฮิโอคาโฟแล้ววางสบายๆอยู่จังหวะนี้ครับจ่ายไขว้หลังครับนี่ครับทะลุผ่านไป2ครับ บอลลากไปที่ใต้แป้นไปต่อไม่ได้ทิ้งขี้ให้เพื่อนแล้วจ่ายออกมาที่ตรงกลางจังหวะนี้คารุโซ with the slam โอรันดาจิก spin move พยายามจะไถขึ้นไปแต่อ้าวโดนบล็อกครับจังหวะสวนกลับของทางด้านแอตแลนตาฮอคส์แล้วทางด้านของนิวดีบอมเบ้ วู้ แบบเงื้อมาตั้งแต่บ้านครับ ลูก้าดอนชิคครับลากบอลขึ้นมาเจอกับเลบรอนเจมส์ไอดอลของเขาแล้วจังหวะนี้จะทำยังไง cross หนึ่งครั้งแล้วยิง3แต้มแสกหน้าไปเลยไอดอลเหรอไอดอลเหรอนี่อย่ามาออนอย่ามาออนลากแบบโรนัลโดลากแบบโรนัลโดแล้วยิงแสกหน้าไป แกรี่แฮร์ริสลากเข้าไปเกือบเสียบอลแล้วเลี้ยงบอลออกมาเหลือเวลา shot clock อยู่3วินาทีจ่ายบอลมาที่นิโคลาโจคิช ลงไปได้ยังไง นี่ผิวไหวเหนือสายน้ำผิวไหวเหนือสายน้ำ เป็นไงล่ะพี่ บอลเลี้ยงมาที่กลางสนามส่งสายตาแล้วเล่นท่ายากอีกแล้วนี่ครับโอ้ยเลบรอนจ่ายมาแต่ทีผมเจ็บหลังเลยพี่ ไม่ต้องห่วง มึงทำแต้มแต่กูเท่ธานาซิสอันเตทูคอมโปพี่ชายของยานิสอันเตทูคอมโป spin move ไปแบบโกโก้แล้วก็ dunk โอ้โห กอบโก้มาแรงจริงๆพี่ชายต้องโชว์ของกันบ้าง จามามาเร่ถ่ายบอลมาที่วิลบาตันแล้วข้ามจังหวะนี้ reverse แบบไมเคิลจอร์แดนดูครับข้ามมา กล้ามหน้าท้องขนาดไหนครับเนี่ย คริสมิลตันได้บอลเขาลากมาที่กลางสนามแล้วหันไปหายานิสแอนเตอร์ทูคัมโบ ดูครับ9นี่มัน walking หรือเปล่าดูกันดีๆ1 2เอ๊ะไม่ walk เว้ยโคบี้2ก็มานะเว้ยกลับมาที่ทีมนิวยอร์กนิกส์อีกแล้วแล้วจังหวะนี้เขามีโอกาสดันนั่นแหละครับผมบอกแล้วนิวยอร์กนิกส์นี่หาช็อตดีๆไม่ได้จริงๆ ไม่ต้องพากครับดูผมเล่นก็พอแล้วไม่ต้องกดข้ามโฆษณาด้วย ไคลี่เออร์วิงครับวิ่ง cut มาโดนรุม2คนผ่านไป3คนอย่าหวังว่าเขาจะจ่ายแล้วลงไปครับดูครับค้างตัวกลางอากาศแล้วปล่อยบอลราวกับปลาดุก ดูครับภาพช้าอีกทีนึงครับคาเปล่าจะบล็อกแวบๆนี่ปล่อยซ้ายแทน ผม steal ได้ครับ ผมเลี้ยงบาส3ครั้งแล้วผมก็ dunk ครับ เห็นไหมครับผมเก่งไหมครับ เวลาอยู่3วินาทีครับต้องชุดมั่วแล้วครับรูดี้เกปล่อยไปต่อหน้าดไวท์ฮาวเวิร์ดลงเฉยครับดูครับดไวท์ฮาวเวิร์ดพยายามจะปิดแล้วนะครับแต่ว่านี่นะฮะเกมป้องกันหรือจะสู้ดวง เด็กโรสเจอกับทีมเก่าตัวเองเด็กโรส cross ผ่านไป2เหมือนจะ dunk ปล่อยเบาๆปล่อยเบาๆนี่ครับ ปล่อยเบาๆก็พอเดี๋ยวเจ็บอีกลูก้าได้สกรีนไปฝั่งซ้ายจ่ายคืนมาให้กับคริสตาพอซินกิส3คะแนน วับ วับนี่ไงการจ่ายแบบวิบวับ3คะแนน เยี่ยมมากไอ้หนู ออสตินริเวอร์เลี้ยงลอดขาหล่อแบบดิจิตอลเอ้าโดน steal ครับนึกว่าจะหล่อแม่ไทเลอร์ฮีโร่จ่ายมาให้กับจิมมี่บัตเลอร์แล้วขึ้นไป2คะแนนดิจิตอลดิจิตอลดิจิป้ามึงซีนี่แหละครับเฮโร่ครับ steal บอลมาแล้วจิมมี่บัตเลอร์ขอบอลเรียบร้อย บอกนาโดวิชลากไปที่ baseline จ่ายทะลุมาตรงกลางแล้วโฮเมส ดูครับจ่ายทะลุมาโฮเมส dunk 2มือ อัดหน้าพัมลีไปครับเดเมียนลิลาดได้บอลขึ้นมาเหลือเวลาอยู่5วินาทีจ่ายบอลให้กับเพื่อน3คะแนนพลิกกลับมาชนะเลยครับในเกมนี้ครับจากการจ่ายบอลของยังโอมมาเดอร์ บับ เอาล่ะเท่านี้ครับอาลีอุปลูกนี่เอา จ่ายสั้นเกินไปครับลูวิลเลียมจ่ายบอลให้มาที่คาวายเคาะ1ที2ทีขึ้น reverse ลงไปโอ้โหดูครับ ตัวจะตกอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วไงว่าไม่ต้องพา ริเวอร์ขอแก้ตัวรอบนี้ไม่ลอดขาแล้วอ้าวยังรอดหลังอ้าวรอดขาแล้วแต่ว่ารอบนี้ได้ผลครับแล้วขึ้นปล่อยซ้ายได้ฟาวลง ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอลไปเลยพ่อผมเป็นโค้ชครับเป็นไงมันต้องกู้หน้ากันหน่อย เจมส์ฮาร์เดนเข้าไปแล้วถอยเข้าไปแล้วถอยยึกยักเยี่ยววู้ what a smooth ครับ เข้ามาหยุดหนึ่งทีแล้ว step back มายิง เดชันเต้มาเร่เจอกับ KCP ล็อกข้ามหลอกหลบไปได้แล้วชนเลบรอนล้มไปได้คะแนนนี่ครับ ลูกนี้มันสวยเพราะชนเลบรอนล้มนี่แหละจะมาดักเอาฟาวล์เหรอแม่ตาเท้า มาที่นิวยอร์กนิกส์อีกครั้งครับพวกเขาตามอยู่3คะแนนเหลือเวลาอยู่10วินาทีปล่อยจังหวะนี้ไม่ลงครับนะครับผมเห็นแล้วอ้าวแต่ว่ามอริสยังได้บอล3คะแนน โอ้ยมีไฮไลท์สวยๆกับเขาแล้วเว้ย ไปดูครับมอริสครับ ยิง3แต้มไปครับทำให้ทีมตีเสมอได้ โอ้ยแบบนี้ต้องฉลองในหมูกระทะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่ามอริสจะสามารถยิง3คะแนนพาทีมตีเสมอมาได้แต่ก็เจอเจสันเททัมลูกนี้ยิงปิดไปเหมือนเดิมครับแล้วก็พวกเขาก็แพ้ไป ไอ้พวกนิวยอร์กนิกส์อย่าหวังว่าชีวิตมึงจะดีขึ้นได้ ขอขอบคุณภาพจาก True Sport